วันนี้มีหลายเรื่องจะมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมฟังโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางมาของท่านนายกนิวซีแลนด์กับไทย เมื่อช่วงกลางกลางสัปดาห์
ครับ
เนาะก็ถือว่า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมุมหนึ่งเลยก็ว่าได้
อืม
มาดูข้อมูลกันนะครับท่านนายกครับเผยในเรื่องของไทยนั้นมีความพร้อมที่จะยกระดับเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับนิวซีแลนด์นะครับโดยตั้งใจจะหารือแนวทางร่วมกันด้านเทคโนโลยีการเกษตรและก็การบินนะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวระหว่างกัน ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ระบุว่าประเทศไทยนั้นอยากที่จะได้ยกระดับความสัมพันธ์ และก็มีความพร้อมมากนะครับในการที่จะเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับนิวซีแลนด์แล้วก็ในปี 2569 ความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยก็จะครบ 70 ปีครับซึ่งท่านนายกก็มีข้อความบอกนะครับว่าท่านยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านคริสโตเฟอร์ ลักซอนนะครับนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์นะครับพร้อมด้วยคณะภาคเอกชนในวันนี้ ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของนิวซีแลนด์ในการเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้ครับแล้วก็ขอบคุณที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย วันนี้ครับตั้งใจที่จะหารือแนวทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมทั้งหาแนวทางที่จะร่วมมือกันทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร แล้วก็การบินนะครับที่นิวซีแลนด์มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็รวมไปถึงด้านการท่องเที่ยวที่อยากจะให้มีการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับนิวซีแลนด์เพิ่มมากขึ้นครับทางนี้ครับไทยนิวซีแลนด์ครับได้ลงนาม MOU 2 ฉบับด้วยกันนะครับ ยกระดับความร่วมมือรอบด้าน โดยเฉพาะความมั่นคงเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ในระดับประชาชน เดินหน้าสู่การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ในปี 2569 นะครับ เราเป็นข้อๆดูเป็นข้อๆนะครับ ในข้อแรกในเรื่องของ MOU ก็คือเรื่องที่ 1 คือความตกลงด้านการศึกษา ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทย และก็มหาวิทยาลัยแมสซี่ประเทศนิวซีแลนด์ ส่วน MOU ฉบับที่2น้องมิ้นในเรื่องนี้นะครับคือความตกลงทางด้านการจัดหาซ่อมแซม
ครับ
และการบำรุงรักษาระหว่างไทย เอวิเอชั่นนะครับแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็ NZ SkyDrive นะครับของประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญทางด้านการบินคือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันในเรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
MOU 2 ฉบับนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับพี่ออฟก็คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เน้นย้ำถึงประเด็นสำคัญนะอยู่ประมาณ4เรื่องด้วยกัน
ครับ อืม
โดยเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศนิวซีแลนด์นะครับสู่การเป็นหุ้นส่วนทางด้านยุทธศาสตร์ในปี
ครับ
2569 หรือจะทำให้สำเร็จเนี่ยเร็วกว่าปีนั้นก็ได้
อ๋อครับ
ซึ่งก็จะตรงกับวาระครบรอบ 70 ปีด้วยครับ ซึ่งก็จะเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันด้วยครับ
อืม
เพื่อเป็นการผลักดันความร่วมมือในทุกมิติ และเป็นการบรรลุความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างเต็มศักยภาพด้วยครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือในด้านกลาโหมและความมั่นคงนะ
อืม ครับ
อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของสิ่งสำคัญเลยของประเทศไทยเนาะเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยมีความมั่นคง ประชาชนก็จะอยู่กันอย่างเป็นสุขนั่นเอง
อืม ใช่ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของความคืบหน้าของแผนความร่วมมือของทางทหาร ระหว่างประเทศไทยและประเทศนิวซีแลนด์นะครับ และการเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกัน
อืม
เพื่อที่จะมีการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติครับ โดยเฉพาะการค้ามนุษย์และยาเสพติดครับ รวมถึงความมั่นคงทางไซเบอร์ด้วย แล้วก็เรื่องของการก่อการร้าย รวมถึงแนวคิดที่สุดโต่งของ
อืม
ผู้ที่ก่อการร้ายด้วย
ครับอืม
ส่วนประเด็นที่3นะครับที่สรุปจากทางท่านนายกนะครับก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจครับโดยที่ไทยและนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะมีการตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันเป็น 3 เท่าภายในปี 2588 ครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับความตกลง การเป็นหุ้นส่วนนะครับทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะครับระหว่างประเทศไทยกับนิวซีแลนด์นั่นเองครับ
ครับ อื ม
เดี๋ยวมาดูเรื่องสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชนครับโดยมีคนไทยเนี่ยจำนวนหนึ่งที่อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับก็ประมาณสัก
ครับ อืม
13,000 กว่าคนครับก็ถือได้ว่าเยอะอยู่นะแล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำคัญทางด้านของการศึกษาที่คนไทยเนี่ยนิยมที่จะไปเรียนต่อกันที่นิวซีแลนด์มากๆเลย
อืม อืม ครับ อืม
ครับ
สำหรับในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เขาได้มีการพูดคุยกันแล้วก็จะมีการในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ใช่
มากขึ้นในเรื่องของการ ตรวจลงตราก็คือการเดินทาง
ครับ
ก็จะมีการตรวจวีซ่าอะไรพวกนี้นะฮะรวมถึงในเรื่องของการเปิดเที่ยวบินตรงระหว่างไทยนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์มาไทยโดยไม่ต้องไปบินต่อลงจากนู่นไปต่อที่นั่นที่นี่ไม่ต้องเลยอันนี้บินตรงเลยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งเป้าหมายตรงนี้ครับอยากให้มีนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์เนี่ยมาที่ประเทศไทยเนี่ยสักประมาณ 100,000 คน อันนี้เป็นเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ชาวไทยเนี่ยไปเยือนนิวซีแลนด์สัก 40,000 คนนะครับอันนี้เป็น เป้าหมายภายในปี 68 นะ สั้นๆในระยะสั้นเลยนะครับอยากดึงคนไปมาระหว่าง2ประเทศกันและนอกจากนี้ครับทั้งสองฝ่ายก็จะแสวงหาความร่วมมือและก็เรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีของกันและกันในด้านการท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืนแล้วก็มีในเรื่องของตามรอยภาพยนตร์ด้วย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็น
อืม
สิ่งสำคัญนะเพราะว่ามันจะสร้างให้เกิดการท่องเที่ยวเห็นภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้วิวสวย
ครับ อา
ตามไปดูหน่อย
เชื่อมโยงไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ถ่ายที่ไหน ถูกต้องประเด็นนั้นเลยนะครับแล้วก็มีการหารือเพิ่มเติมในบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมสันติภาพนะครับเสถียรภาพความยั่งยืนและความเจริญรุ่งเรืองในระดับภูมิภาคและนานาชาติโดยไทยนั้นครับยินดีต่อความตั้งใจของนิวซีแลนด์การที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาซึ่งสอดคล้องกับความร่วมมือทางด้านยุทธศาสตร์ของอาเซียนนิวซีแลนด์และก็ความตั้งใจของนิวซีแลนด์ในการผลักดันความสัมพันธ์อาเซียนนิวซีแลนด์ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านเลยซึ่งทั้งหมดนี้จะดำเนินการให้เกิดขึ้นภายในปี
อาครับ
2568 นี้
อืมถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ
ครับ